สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็จะมาพานักเรียนทำใบงานรายวิชา ประวัติศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุล และก็ชั้นนะครับ คำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนศึกษาข้อมูลความเหมือนและความแตกต่างระหว่างไทย กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แล้วเติมคำตอบให้ถูกต้องนะครับ เรามาดูนะครับ ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ด้านการปกครองนะครับ อันนี้คุณครูจะ ตอบมาแล้วนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ย ข้อหนึ่งเนี่ยบอกว่าประเทศที่มีระบอบการ ปกครองแบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ เป็นประมุขได้แก่ประเทศก็ก็คือแน่นอนนะครับ ประเทศไทยเรานะครับ ประเทศกัมพูชา และก็ประเทศมาเลเซียนะครับ สอง ประเทศที่มีการปกครองแบบประชาธิปไตยอ่า ประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุข มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารนะครับ เราจะมาดูที่ระบอบการปกครองก่อนนะครับ ว่าเป็นประชาธิปไตย และไม่มีกษัตริย์นะครับ เป็นประมุขจะมีประธานาธิบดีเป็นประมุขแทน ส่วนการบริหารก็จะมีนายกรัฐมนตรี เป็นผู้หัวหน้าบริหารนะครับ ก็ได้แก่ประเทศนะครับ สิงคโปร์นะครับ แล้วก็ประเทศ อ่าและ ติมอร์ เลสเต เป็นข้อสังเกตนะครับ ถ้าบอกว่ามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็คือการสืบเชื้อสายของพระมหากษัตริย์พระราชามาตั้งแต่โบราณนะครับ ได้เป็นประมุขของประเทศนั้นๆนะครับ อย่างประเทศไทยเรานะครับ มีพระมหากษัตริย์สืบต่อกันเป็นราชวงศ์มายาวนานนะครับ ส่วน ถ้าบอกว่ามีประธานาธิบดีเป็นประมุขเนี่ย จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับ มาเป็นประมุขนะครับ มาจากการเลือกตั้งครับ ต่อมาประเทศที่มีระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยมีประธานาธิบดีเป็นประมุข และมี อ่าและเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร อ่า ก็ระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยเหมือนเดิมนะครับแต่มีประธานาธิบดีนะครับ นะครับ เป็นประมุขด้วยและก็บริหารด้วยนะครับ นายกรัฐมนตรีจะไม่มีนะครับแบบนี้นะครับก็คือประเทศอะไรบ้าง นะครับก็คือประเทศ พม่าอินโดนีเซียและก็ฟิลิปปินส์นะครับ พม่านี้เขาเป็นชื่อเมียนมานะครับชื่อเป็นทางการเขา นะครับเขาเปลี่ยนเป็นชื่อเมียนมานะครับเราต้องเขียนว่าเมียนมานะครับ อินโดนีเซีย และ ฟิ ลิปปินส์ นะครับ สี่ประเทศที่มีการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็คือพระมหากษัตริย์นะครับมีอำนาจสิทธิ์ขาดในการปกครองเพียงผู้เดียวก็คือประเทศอะไรนะครับมีอยู่ประเทศเดียวนะครับก็คือ บรูไนนะครับ อืมบรูไนต้องสไลด์ไม้มาลายนะครับนักเรียนครูเขียนผิดนะครับ อ่าบรูไนนะครับ ต่อมาก็ห้าประเทศที่ปกครองระบอบสังคมนิยม นะครับ คือประเทศ เวียดนามนะครับเวียดนาม เวียดนาม และ ลาว อ่า ก็คือประเทศที่รัฐบาลนะครับคณะรัฐบาลมีอำนาจ นะครับ ควบคุมทุกอย่างในประเทศนะครับ ระบอบสังคมนิยมนะครับ จะไม่มีเอกชนเข้าไปดูแลนะครับมีแต่รัฐบาลอย่างเดียวดูแลทุกอย่างนะครับ ต่อมาเรามาดูด้านเศรษฐกิจนะครับของไทยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ มาดูข้อหนึ่งนะครับ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความก้าวหน้าด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมได้แก่ประเทศ ก็คือประเทศที่เขาก้าวหน้าด้านอุตสาหกรรมนะครับ อุตสาหกรรมก็คือเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆการผลิตต่างๆก็จะเป็นประเทศสิงคโปร์ นะครับ สิงคโปร์ มาเลเซีย และ บรูไนนะสระอูผิดที่บรู อ่าเขียนผิดอีกแล้วโอ้ยนักเรียนโทษทีลูก อ่ะนี่บรูไนนะครับ ก็คือเขามีความเจริญมากที่สุดนะครับในอาเซียนของเรานะครับ ต่อมาประเทศที่มีอาชีพเกษตร อาชีพเกษตรเป็นพื้นฐานและกำลังพัฒนาภาคอุตสาหกรรมนะครับได้แก่ประเทศอะไรบ้างนะครับ ก็คือประเทศที่ มีการเกษตรนะครับ เป็นเป็นหลักอยู่แต่ว่าก็อุตสาหกรรมก็เริ่มก้าวหน้าแล้วนะครับนะครับประมาณเท่าๆกันนะครับ อ่า ก็คือประเทศไทยนะครับ ไทยเวียดนาม อินโดนีเซีย อินโดนีเซียแล้วก็และฟิลิปปินส์ อ่า นะครับ เราเริ่มต้นจากการเกษตรนะครับแล้วก็ เริ่มกำลังพัฒนาเป็นภาคอุตสาหกรรมนะครับมีนิคมอุตสาหกรรมในประเทศไทยเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกับโรงเรียนเราก็อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรม หลายนิคมอุตสาหกรรมเหมือนกันนะนักเรียนนะครับ ต่อมา ข้อสามนะครับประเทศที่ต้องพึ่งพาการเกษตรเป็นหลักนะครับก็คือ อ่าประเทศที่ไม่ก้าวหน้าด้านอุตสาหกรรมนะครับ ก็มีบ้างนะครับแต่แต่พึ่งพาแต่การเกษตร อ่าถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับก็คือประเทศเมียนมานะครับ เมียนมาหรือพม่าคือประเทศเดียวกันนะลูก ลาว กัมพูชา และ อ่ะ ติมอร์ เลสเตนะครับ อืม ติมอร์เลสเตนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูด้านทรัพยากร ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ อของประเทศต่างๆเป็นอย่างไรนะครับ ในภูมิภาคอาเซียนของเรานะครับ เออไม่ใช่ภูมิภาคอาเซียนสิเขาต้องเรียกว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศนะครับ แต่ถ้าว่า เป็นประชาคมอาเซียนนี่เป็น สิบ ประเทศนะครับ ยกเว้นติมอร์นะครับ ประเทศที่ผลิตข้าวได้มากคือประเทศอะไรบ้าง ก็คือไทยนะครับ ประเทศไทย แน่นอนเลยนะครับ ประเทศไทยเรา ผลิตข้าวได้เยอะนะครับ เวียดนามเวียดนามก็เยอะเหมือนกันนะครับ และลาวนะครับ สามประเทศนี้นะครับผลิตข้าวได้เยอะนะครับ ประเทศที่ปลูกยางพาราเยอะนะครับ ก็จะเป็นประเทศประเทศแถวแถว ทางทางตอนใต้ของภูมิภาคก็คือ มาเลเซีย อ่าไทยด้วย ไทย ไทยส่วนใหญ่ปลูกยางพาราทางภาคใต้เยอะนะครับ อ่าและ อินโดนีเซีย ประเทศที่ปลูกปาล์มน้ำมันเยอะ อ่าก็จะคล้ายๆกับอ่า ยางพารานะครับ พื้นที่เขาจะคล้ายๆกัน ก็จะเป็นประเทศมาเลเซียเหมือนเดิมนะครับ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และไทยนะครับ นะ ไทยเราก็ปลูกปาล์มน้ำมันเยอะนะ ทางภาคใต้นะครับจะเยอะสุด ประเทศที่มีแร่ดีบุกมากนะครับ ประเทศที่ประเทศที่มีแร่ดีบุกมากนะครับ ก็คือทางตอนใต้ของภูมิภาคอีกก็คือ มาเลเซียเหมือนเดิมนะนักเรียน มาเลเซีย อินโดนีเซีย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และไทยครับ ไทยเราก็มีเยอะนะครับ เขาทำเหมืองแร่ดีบุกอยู่ทางภาคใต้นะครับ เยอะ อืม แล้วก็ ห้า ประเทศที่มีทรัพยากรป่าไม้มากนะครับ ก็คือประเทศอะไรบ้าง ประเทศลาว ป่าไม้เขายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ พม่า นะครับ กัมพูชา นะครับ และอินโดนีเซีย นะครับ ทรัพยากรป่าไม้มากนะครับ ส่วนไทยเราก็ทรัพยากรป่าไม้เริ่มถูกทำลายลดน้อยลงนะครับ อ่ะ มาที่ประเทศที่มีน้ำมันมากนะครับ ประเทศที่มีน้ำมันมากก็คือประเทศบรูไนนะครับ ประเทศบรูไนนะครับ ขายน้ำมันอย่างเดียวนะครับ รวยนะครับ ประชาชนมีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีนะครับ ก็คือประเทศบรูไนนะครับ ประเทศเล็กๆนะครับ ซ่อนอยู่ในมาเลเซียนะครับ ติดติดมาเลเซีย อ่า แล้วก็มาเลเซียเหมือนกันครับ มาเลเซีย อ่า และอินโดนีเซีย อ่า เป็นประเทศที่โชคดีมากเลยนะครับ ที่พื้นที่ของเขามีแหล่งน้ำมันเยอะนะครับ แล้วก็ได้ใช้น้ำมันที่ราคาถูกนะครับ อ่า ประเทศที่มีการทำประมง เขาบอกว่าทุกประเทศนะครับ ทุกประเทศ ทุกประเทศเลย ยกเว้นลาว ยกเว้นลาว อ่า คือการทำประมงมากเนี่ยก็คือการทำประมงทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะครับ แต่ลาวเนี่ยทำประมงก็คงได้แต่ประมงน้ำจืดที่อยู่ที่อยู่กับแม่น้ำโขงนะครับ เพราะแม่น้ำโขงก็ผ่านพรมแดนประเทศลาวนะครับ แต่ประเทศลาวไม่มีพื้นที่ติดทะเลเลยนะครับ การประมงก็เลยน้อยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็พาพานักเรียนทำใบงานมาจนเสร็จแล้วนะครับ อาจจะมีเขียนผิดๆถูกๆบ้างนะครับ เพราะอาจจะเป็นช่วงเวลาเช้า ที่ครูเพิ่งตื่นนะครับ นักเรียน ตีสี่ตีห้านะครับ ก็เลยอาจจะเขียนผิดไปบ้างนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ